มหาชน True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกที่ครบกว่าแรงกว่า Toyota K Motor ครับโดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดผลิตภัณฑ์ 5 ดาว CP Freshmart CPF ผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายกาแฟสอ muaythai ครับโดยเสียสมานบุญยอรสชาติเข้มเตะปากสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทรไปที่ 094-789-1419 ครับ
เอาละครับยกนี้ดูว่าปานเพชรนี่จะออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับในช่วงพักยกเนี่ยทางทีมงานบอกให้เดินให้เร็วอย่าไปยืนคุยนะครับแล้วยกนี้ก็ออกมามีต่อยหมัดสาดแข้งทำได้สวยๆแล้วครับเอาละครับทายาทจะตั้งรับไม่ได้นะครับตั้งรับเยอะนี่ไม่ดีนะครับมีสิทธิ์ยุบได้ครับเพราะตัวเองก็หยุดไปนานด้วย
ชน ปานเพชรยกนี้เดินอัดแข้งแล้ว เททิ้งเลยรำคาญไม่อยากเกาะด้วยแล้ว ทายาทแม่ทรงกันดีเหลือเกินนะครับ โอ้มวยทุกวันศุกร์นี่ สุดๆเลยพลิกอุตลุดจริงๆเลย มาดูว่าปานเพชรคู่นี้นะครับต้องขอบคุณดร.พงษ์เศรษฐ์ไพฑูรย์แล้วก็เสียเนาโอ้โหออกคู่มวยเสียตังอย่างนี้พร้อมทั้งณัฐเดชเสียบนสุดๆในเรื่องคู่มวยอ้าวแล้วก็เสียแบนดูให้ด้วยอ้าว ในปานเพชร แม่ปานเพชร รูปร่างใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าจะตีได้ยังไม่ได้อ่ะ
ครับ ไม่สนครับชนอย่างเดียวปานเพชร มีอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ให้การสนับสนุนอยู่ครับรวมถึง ท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับอดีตรองผู้บัญชาการนครบาลครับ ตอนนี้ขยับเดินเข้าไปโอ้ซ้อมอยู่มีณโยธินด้วยครับฝ่ายน้ำเงิน มีพี่ใหญ่ยักษ์แคระวันเฮงยอดแชมเปี้ยนโลก ศุกร์หน้านะครับจะไปป้องกันแชมป์โลกที่จังหวัดนครสวรรค์ครับสำหรับวันเฮงย้ำอีกทีศึกสายเลือดคู่ที่13ของเมืองไทยครับ ติดตามกันได้ครับ <laughs> แหมขาเกี่ยวเชือกหน่อยหนึ่ง
นี่นะ
ดีนะ ถ้าเกิดไปเกี่ยวนานๆในกรรมการต้องช่วยฝ่ายแดงทายาทน้ำเงินปานเพชร
นี่แหละครับเหลี่ยมเชิงนะครับงัดออกมาใช้แล้วนะครับทายาทวงในนี่ตีได้ตีไปแต่ผมมีลูกเหลี่ยมลูกกระตุกสวยๆดูเลยครับเนี่ยโอ้โหแต่ลูกนี้ไม่ล้มนะครับเอาละครับต้องเบียดให้เร็วกว่านี้แล้วนะครับทางด้านของปานเพชร ทายาทเองนี่ดูว่าชกไปชกมานี่เริ่มจะฉายแล้วนะครับตอนนี้อาวุธที่ออกนี่เนื้อทุกลูกครับ
อ้าว ทายาทแดงการรีบเยอะแม่กรรมการรวดเร็วเลยทันอกทันใจแฟนอย่าเกาะนานอ้าว ไหนปานเพชรเข้าใกล้ไปเรื่อย เข้าใกล้ไปอีก
ขยับเดินเข้าไป จิ้มเข้าไป เสียบปานเพชรปานเพชรนี่ครับอ้าวหมดยก3เดี๋ยวดูยกหน้าครับเข้มข้นกว่านี้แน่นอน F ขอต้องขอบคุณนะครับบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตรา9เหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีณสวีวงกลมบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์จำกัดแชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์สบู่สกินเดียววิตามินมาโนโปรวิตรวมถึงห้างขายยาจอมทองยาธาตุจอมทองยาธาตุจอมทองแคปซูลสกัดขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหกระชากล้มอีกแล้วปานเพชร เสียเหลี่ยมเลยอ่ะ โมโหแล้วอ่ะนี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ True 5G ด้วยเลยทีเดียว
ครับเรียกว่าเหลี่ยมเชิงนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทายาทเอาละครับปล่อยให้ทางด้านของปานเพชรนี่ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยแล้วก็คอยกระตุกคอยบิดเหลี่ยมเอาละครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะหักไม่ล้มแล้วนะครับปานเพชรนี่เดินติดๆเลย
อ้าวเข้าใกล้ไปเรื่อย มวยเข่านี่ต้องนึกถึงเลยนะครับในอดีตต้องฟ้าประกอบสิงห์สามเหลี่ยมขุนเข่านิวเคลียร์แม่โอ้โหเสียบสองลูกนี้ถ้าชิงดำนี่เข้าโกเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้จะพลิกอีกหรือเปล่าสองคู่แรกนี่พลิกไปพลิกมาแล้วเอามาดูคู่นี้มาดูคู่นี้ทายาทโอ้โห มาจับในดูยังไม่เสียเปรียบเลยนะครับพี่ฮาลี
เรียกว่าไล่แขนเก่งนะครับแล้วก็มีลูกหักลูกดึงนี่สวยๆเอาละครับตอนนี้ปานเพชรต้องพยายามบีบให้เร็วเดินให้เร็วนะครับเพราะทีมงานนี่บอกให้เดินติดตัวตลอดแต่ดูว่าทายาทเองไม่รีบร้อนนะครับดูครับเลือกออกครับอาวุธที่ออกนี่เลือกออกคอยเตะคอยแทงแล้วก็มีเหลี่ยมกระตุก เอามาสู้ครับ
อ้าว ต้องชนอย่างเดียวอ่ะปานเพชร ดูดิทายาทแกนิ่งมากเอ้าโหออกแข้งสวย ดูกาดไม่ตก ตั้งกำแพงเลยอ่ะดูดิ แกขวางขวางก็ตีไม่ได้นะครับปานเพชร แม่แกตีแกตั้งกำแพงไขว้ไว้เลยปานเพชรตีไม่ได้
โอ้โหนี่ครับ มาฝ่ายแดงนี่ประเภทเจนจัด IQ สูงน้ำเงิน โอ้โห อ้าววงในวงในวงในยังตีไม่ได้อีกครับโอ้โห อ้าวขยับเดินเข้าไปปานเพชรมาเดินเร็วแล้วครับตอนนี้ซ้ายนำเข้าไป วงใน
เอาละครับดูว่าตอนนี้ทายาทนี่จังหวะฝีมือแล้วก็ออกแข้งสวยๆปานเบียดเข้าไปปั้มในเอาละครับถ้าจะดึงไม่ล้มแล้วตอนนี้อยู่ว่าทางด้านของทายาทจะใช้เหลี่ยมมาสู้ได้หรือเปล่าครับ
อ้าวต้องเร็วเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันอ้าวปานเพชรเข้าใกล้อีก ใกล้ไปเรื่อยอ้าวซ้ายของทายาท อ้าวตัดเตะโต้มาชิดไปสิ ใกล้อีกนิดนึงแม่แกดูดิแกล็อกไว้หมดเลยนะครับแกขึ้นบนน่ะ แม่ยังตีไม่เอาเตะซ้ำมาอีกทีนึงเอา หาเรื่องที่เอาปานเพชรต้องหาเรื่องเข้าใกล้อีกเอา เมาขวาโอ้แม่ช้างฉีกไม้ทีเดียวล้มไปอีกแล้ว
โอ้โหอ้าวหมดยกอ้าวหมดยกก่อนครับหมดยกที่4พักคู่เดียวตามร่างกายจะทำให้ปวดหลังปวดเอวใช้ยาตรากระเบนเหน็บ ขอบคุณห้างขายยาจอมทองยาท่าจอมทองยาท่าจอมทองแคปซูลสกัดครับพร้อมด้วยยาดมตราโป๊ยเซียนพินเสน้ำตาโป๊ยเซียนขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกนี้สถานการณ์ชิงดำนะครับดูว่าทางด้านของทายาทนี่ก็ไม่ถอยมากแล้วนะครับตอนนี้ต้องมาแล้วครับวงในพยายามจะหักนะครับแต่ยังหักไม่ได้ครับเอาละครับเป็นทางปานเพชรที่ว่าเบียดเข้าไปเรื่อยแต่ว่าตอนนี้โอ้โหดูทายาทออกมาชิงเดินบ้างแล้วครับ
ปานเพชรตั้งรับแล้ว ตั้งรับมาทายาท แม่พอปานเพชรตั้งรับเป็นทายาท ทำยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปานเพชรแกแข็งแรงอ้าวเข้าใกล้ไปอีกทายาทอ้าวลุด อ้าวตามมา แม่แต่ก็ขวางเนี่ย โอ้กันเหลี่ยมดีจริงๆทายาท
โอ้โห
แต่ว่ามาเดินยกนี้นะครับเสียยกผ่านมานี่แกถอยเยอะอ้าวนายแกขวางไว้เลยปานเพชร
ว่าแต่ว่าเดี๋ยวมีลูกกระตุกสวยๆแบบเมื่อกี้สัก2ทีนี่โอ้โหรู้เรื่องเลยนะครับอ้าวทายาทมาเปลี่ยนเกมบ้างตอนนี้ เดินบุกทายาทเอาขวางไว้เสียบทายาทโอ้โหยังตีได้อยู่ครับอ้าวเสียงเฮมาแล้วครับพี่อาลี
เอาแล้ว เดินมา4ยกนะครับยกสุดท้ายนะครับปานเพชรออกมาตั้งรับปล่อยให้ทายาทนี่เดินสาดแข้งแล้วก็มีลูกกระติกลูกกระตุกนะครับทำได้สวยๆเอาแล้วครับรับเยอะไปหรือเปล่าครับถอยเยอะไปหรือเปล่าครับ
เอาทายาททายาทก็ ต้องเดินอีกเร็วเร็วเข้าใกล้ไปเรื่อยใส่เลยใส่เอาเตะ ไปเรื่อยเอาปานเพชรอยู่ติดแดงติดมุมแดงเอา ทายาทก็กระสาดไปเรื่อยยังไม่เข้านะครับ ปานเพชรเอาแกเล่นลูกยาวแล้วอ่ะ กาดไม่ตกเอาเข้าไปก็ โดนสกัดกั้นของปานเพชรอีกแล้ว
อ้าวแต่ว่านี่เอาโอ้โหเกือบครับ แหมลูกเมื่อกี้กระตุกล้มลงไปนี่ทำท่าจะยุ่งเลยครับพี่อาลี
บิดล้มอีกทีหนึ่งนี่เป็นเรื่องเลยนะตอนนี้พอเสียงเชียร์เนี่ยรออยู่นะครับทางด้านของทายาทพอทำได้นี่แฟนมวยก็เฮเหมือนกันเอาละครับดูว่าปานเพชรก็เริ่มจะมั่นใจครับตอนนี้ไม่เดินแล้วครับออกมาคุมเกมอย่างเดียวคอยป้องคอยโต้ครับ
แม่พูดว่าชื่อคมปานเพชรปานเพชรเอ้าปานเพชร แม่ทายาทคือปานเพชร คือตั้งรับแล้วนะครับไม่เดินแล้วอ่ะแกก็เดินมา4 ยกแล้วด้วยนะครับทางปานเพชร ฝ่ายแดงวันนี้ก็คือทายาทนะครับมอราชภัฏจอมบึงหมู่บ้านจอมบึงน้ำเงินปานเพชรวอสังประภัยนะครับ นี่แหละครับทูพยูมวยมันวันศุกร์จัดเต็มจัดหนักจัดดีโอ้แฟนชื่นชอบตลอดนะครับ
นี่ครับทุกวันศุกร์ 6 โมงเย็นเจอกันครับหมดยกครับหมดยกสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับน่ารักทั้งคู่ครับวันนี้ทั้งทายาทแล้วก็ปานเพชร
นี่นะครับรอสักครู่หนึ่ง กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับต้อง รับใบคะแนนจากกรรมการด้านล่างทั้ง3มุมก่อน แล้วก็ข้ามฝั่งมามุมสุดท้ายนะครับ ไปไหนครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้ก็คือปานเพชรนะครับว.สังข์ประไพเป็นฝ่ายชนะทายาทม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เดี๋ยว